ครับเดี๋ยวเรามาทอดไข่ใส่แหนมกันนะครับ พริกเม็ดเดี๋ยวผมใส่พริกผมชอบพริกเม็ดนะครับ เอาเอารสชาติเผ็ดนิดนึง ก็ใส่หอมนะครับ แล้วก็แหนม นี่แหนมแหนมจากขอนแก่นนะครับนะ พริกนี่ผมไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แตกมากนะครับเพราะว่าถ้าแตกมากมันจะรสชาติเกินเกินเกินเผ็ดเกินปกตินะครับ จากนั้นผมมาใส่ไข่นะครับนะใส่ไข่นะครับ ครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมใส่รสดีหน่อยนึงครับเครื่องปรุงรสหน่อยนึงครับ ใส่ไปหน่อยเดี๋ยวไม่ใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียว แล้วก็ ผงนัวครับหน่อยนึง ผมจะไม่คนเยอะผมคนโดยประมาณนะครับพอประมาณประมาณนะครับ แค่ว่าให้ ให้ ให้เครื่องปรุงมันกระจายกันเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ นะครับพอน้ำมันร้อนนะครับเราก็เดี๋ยวผมทอดนี่ก่อน ใส่ไปก่อนนะแล้วจะเบาไปทีหลัง เดี๋ยวเบาไฟนะครับเบาไฟเลยครับเบาไฟเลยนะครับ เบาไฟถึงที่สุดเลย อย่างนั้นแล้วไก่แล้วไข่เธอจะไหม้นะครับ แล้วก็ตะแคงซ้าย ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับ จะบอกกันนะว่ารสชาติจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ เปิดไฟเบาไว้นะครับ ใครชอบกินแบบมันๆเนี่ยวะลองมือ ผมผมขอสุกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาพลิกรอแป๊บนึง เห็นไหม ไฟผมปับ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 เห็นไหม สังเกตดูนะครับเดี๋ยวให้ไข่มันตึง เร่งไฟหน่อยนึง อาเปาหรือวันนี้อาเปา หยุดหยุดไปเรียน หยุดอีก พรุ่งนี้ไปเรียนเอาคนเนี้ย ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ไป ไหน มันเยอะแล้ว มันเยอะแล้วถามเปาเลยมันเยอะแล้วนะ มันเยอะไปมันกินไม่ได้เลยคะ นี่เหรอนี่เหรอ อ๋อรู้แล้วไอ้นี่เหรอ คลิปยาวนะครับ โอ้ ว่า โอ้สีกำลังสวย ในกล้องสวยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ในกล้องน้ำคือลือเด้อนี่สวยนะครับนี่สวยสวยกำลังดี ที่มันเป็นลักษณะนี้เพราะว่ามันเครื่องปรุงอ่ะมันไม่นั่น แต่ว่าผมคือถ้าเราคนเลยมันก็โอเคไง แต่ผมไม่ชอบ ผมชอบแบบนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ตักจานเลยนะครับ บอกบอกนะว่ามันไม่ใช่ไข่เจียวนะครับมันเป็นไข่ไอ้นี่ แต่รสชาติสุดยอดไม่ต้องห่วงนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ไข่เจียวไข่เจียวใส่แหนมนะครับแล้วก็ เครื่องปรุงก็มี รสดี หรือว่าเครื่องปรุงรสแล้วก็ผงนัวนะครับพอแล้วแล้วก็แหนมแค่นี้เองครับ แต่รสชาติจะออกเปรี้ยว พอดีพอดีนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับที่ชมคลิป